สองคนนี้ก็ดูเหมาะสมกันดีนะครับ
จริงด้วยค่ะพี่นาย แต่งตัวดูธรรมดาธรรมดา ดูบ้านๆเหมือนกันเลยอะค่ะ
แม่ดีใจที่ได้หนูฝนมาเป็นสะใภ้นะลูก แม่ฝากดูแลพี่เขาด้วยนะจ๊ะ ส่วนแก ถ้าฉันไม่เห็นว่าเธอเป็นพี่สาวของหนูฝน ฉันคงไม่ยอมให้คนอย่างเธอ มาแต่งงานกับลูกชายฉันหรอก
CVM Film
นี่พี่ฟ้า อะไรฝน ทำไมพี่ต้องทำหน้าบูด เหมือนถูกบังคับมาด้วยล่ะ เปล่า ก็ฉันเบื่อ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนี่ แล้วอีกอย่าง เธอก็รู้ว่าฉันไม่ได้อยากมาซะหน่อย ก็เป็นซะแบบนี้ไง พี่ถึงไม่มีแฟนเขาสักที ฉันก็ไม่ได้อยากจะมีซะหน่อย อยู่คนเดียวก็สบายใจดีออก ไม่อยากมีหรือไม่มีใครมาจีบกันแน่ฮะ พี่ต้องขอบคุณฉันนะ ที่อุตส่าห์ชวนให้มีโอกาสได้มาเจอผู้เจอคนบ้าง ไม่อย่างนั้นคงได้โสดตลอดชีวิตแน่
สวัสดีครับคุณฝน
พี่นายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คุณฝนตัวจริงนี่ดูสวยกว่าในรูปอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะ พี่นายก็ดูดีเหมือนกันค่ะ
ครับอ๋อ นี่น้องชายของผมครับชื่อเดี่ยว
อ๋อค่ะ นี่ฟ้านะคะ เป็นพี่สาวของฝนเองค่ะ งั้นเชิญนั่งดีกว่าค่ะ
ครับคุณฝน ผมว่าสองคนนี้ก็ดูเหมาะสมกันดีนะครับ
จริงด้วยค่ะพี่นาย สองคนนี้แต่งตัวดูธรรมดาธรรมดา ดูบ้านๆเหมือนกันเลยอะค่ะ
น้องชายผมเขาเป็นคนสบายๆนะครับ ชอบแต่งตัวติดดิน อาจจะดูไม่ให้เกียรติสถานที่ไปสักหน่อย ต้องขอโทษคุณฝนแทนน้องชายด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่สาวของฝนก็ชอบใส่เสื้อผ้าตลาดนัดเหมือนกันค่ะ สองคนนี้นี่โชคดีที่ได้มาเจอกันนะคะเนี่ย
แสดงว่าคุณฟ้าไม่ใช่คนฟุ้งเฟ้อสินะครับ
ใช่ค่ะ ฟ้าไม่อยากใช้เงินเกินตัวนะคะ ที่ฝนใช้ของแพงๆ ก็เพราะว่าฝนมีเงินต่างหาก
ผมเห็นด้วยครับ คนรวยๆอย่างเราชอบอะไรก็ต้องจัด จะประหยัดทำไม
จริงด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดินเนอร์กันสองต่อสองดีกว่าไหมคะ เราจะได้ทำความรู้จักกันด้วยค่ะ
ได้สิครับคุณฝน เราจะได้ปล่อยให้พวกที่ไม่ฟุ้งเฟ้อเขาอยู่ด้วยกันต่อไป ไปครับคุณฝน
ไว้เจอกันนะ
ขอโทษแทนพี่ชายผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าก็ต้องขอโทษแทนน้องสาวฟ้าเหมือนกัน
ครับ งั้นเราสั่งอาหารกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอให้ลูกทั้งสองครองคู่กันไปจนแก่เฒ่า ขอให้มีความสุขมากๆนะลูก
ขอบคุณมากครับคุณแม่
แม่ดีใจที่ได้หนูฝนมาเป็นสะใภ้นะลูก นายน่ะเขาเป็นลูกชายคนโปรดของแม่ แม่ฝากดูแลพี่เขาด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ เดี๋ยวต่อจากนี้หนูจะดูแลพี่นายเองค่ะ
จ้า ส่วนแกตาเดียว แทนที่จะหาเมียฐานะดีๆมาคอยส่งเสริมกัน แต่แกกับตาต่ำเลือกแม่นี่มาฉันละปวดหัวจริงๆ
แต่ฟ้าเขาเป็นคนดีนะครับคุณแม่ และนิสัยของเราสองคนก็เข้ากันได้ทุกอย่าง
ฮึ นิสัยจนๆเข้ากันนะสิ เอาล่ะเอาล่ะ ถ้าแกตัดสินใจแล้วฉันก็ยินดีด้วยแล้วกัน แต่งมาเป็นสะใภ้ฉันแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินด้วยล่ะ ฉันไม่มีอะไรให้หรอกนะ อยากได้อยากมีก็สร้างเอาเองแล้วกัน
เออ ค่ะคุณแม่ ขอบคุณที่ยอมรับหนูเป็นลูกสะใภ้นะคะ
ฮึ ไม่ต้องมาขอบคุณฉันไปขอบคุณน้องสาวเธอนู่นถ้าฉันไม่เห็นว่าเธอเป็นพี่สาวของหนูฝน ฉันคงไม่ยอมให้คนอย่างเธอมาแต่งงานกับลูกชายฉันหรอก
นี่พี่นาย ดูเหมือนว่าคุณแม่จะไม่ชอบสะใภ้อย่างพี่ฟ้านะคะ
<laughs> ก็คนติดดินกับคนติดดินมาเจอกัน มันจะเจริญได้ยังไง ไม่เหมือนกับเราสองคน สมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก อยู่ด้วยกันก็มีแต่จะพากันเจริญ จริงไหมจ้าน้องฝน
จริงค่ะพี่นาย ฝนนี่โชคดีจังเลยค่ะที่ได้แต่งกับพี่ พี่เดียวเราได้ลูกชาย
จริงเหรอครับคุณแม่ เรื่องจริงเหรอครับ
จริงสิ แม่เป็นคนรับผลอัลตราซาวด์มาจากมือหมอเลยนะลูก แม่ดีใจด้วยนะ
ดีใจด้วยนะน้องชาย
ดีใจด้วยนะพี่ฟ้า ตาฝนบ้างตาฝนบ้างพี่นายฟังหน่อย
นี่จ้ะหนูฝน
ค่ะคุณแม่ หนูได้ลูกชาย พี่นายเราได้ลูกชาย
เมื่อกี้ เธอว่าไงนะฝน
ทำไมทำได้อย่างนั้นอ่ะ เราได้ลูกชายนะ พี่นายไม่ดีใจเหรอ
หมายความว่ายังไง พี่ไม่เข้าใจ
ก็หมายความว่าฝนท้องไง เรากำลังจะมีลูกชายด้วยกัน พี่นายดีใจไหม พี่นาย พี่นายไม่ดีใจเหรอ
ไม่
พี่นาย ทำไมพี่นายพูดแบบนี้ล่ะ ลูกในท้องเป็นลูกของพี่นายนะ
มันจะเป็นลูกของฉันได้ยังไง ในเมื่อฉันเป็นหมัน
อะไรนะ พี่นายเป็นหมัน
อย่างนี้ก็หมายความว่า
คุณแม่คะ คือว่า
เขานอกใจผมครับ แถมยังสวมเขาว่าเด็กในท้องเป็นลูกของผมด้วย
พี่นาย
ฝน ฉันอุตส่าห์รักเธอเหมือนลูกสาวแท้ๆ ทำไมเธอถึงกล้าหักหลังลูกชายฉันแบบนี้
ฝนขอโทษค่ะคุณแม่ฝนขอโทษค่ะ
ผู้หญิงอย่างเธอ มันไม่เหมาะกับลูกชายฉัน ออกไป
พี่นายฝนขอโทษในโอกาสฝนนะคะ
ไม่ ออกไป ออกไปจากบ้านฉัน
พี่นายฝนขอโทษ
ออกไป
ไม่เป็นไรนะลูก
ผมขอโทษครับแม่
นี่แหละนะที่เรียกว่า รู้หน้าไม่รู้ใจ รู้นิสัยไม่รู้สันดาน คนเราจะดูกันแค่ภายนอกไม่ได้จริงๆ
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย